รอสักครู่นะคะพี่ๆเพื่อนๆ โอเค น่าจะโอเคไหมนะ โอเคละ น่าจะโอเคแล้วค่ะ เนื่องจากโต๊ะแม่หมอเล็กมากทุกคน มันก็จะต้องวุ่นวายแบบนี้นะคะ ทุกวัน วุ่นวายทุกวันเลย เดี๋ยวเรามาล้างพลังงานลบๆกันนะคะ เริ่มเลยนะ โอเค ไปกันเลยนะคะ อย่างเร็ว เพราะว่าเดี๋ยวจะได้ไม่ดึกนะคะพี่เพื่อนๆ พรุ่งนี้แม่หมอมีภารกิจนะ มีภารกิจ มีภารกิจ เดี๋ยวเราจะทำสมาธิกันนะคะ พร้อมๆกันนะทุกคน เราจะใช้ไพ่สามสำรับนะคะ สามสำรับนี้ โอเคค่ะ ทำสมาธิกันค่ะ ลูกขอเชื่อมต่อกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์และจักรวาลและ higherself ของตัวลูกเอง ขอให้มีการเชื่อมต่อเป็นหนึ่งเดียวกัน และนำทางให้ลูกมีการพยากรณ์ไพ่ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำตรงกับความจริงที่สุด ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่คุ้มครอง พลังงานที่เข้ามาชมได้มีการให้เปิดทางมีการพยากรณ์ได้อย่างถูกต้องและแม่นยำด้วยเถิด สำหรับชาวลัคนาตุลราศีตุลและคนที่เกิดในเดือนตุลาคมนะคะ โอเค อาจจะตรงและไม่ตรงหรือไม่ตรงเลยก็ได้นะคะ เพราะว่าเป็นพลังงานรวมนะ ถ้าอยากให้ตรงติดต่อดูดวงส่วนตัวได้นะคะ คิวยังมีว่างอยู่นะ แล้วก็สำหรับพี่เพื่อนๆนะคะ ขอบคุณมากเลยที่ไม่ลืมกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe ให้แม่หมอนะคะ เป็นกำลังใจให้แม่หมอนะคะ แล้วก็สำหรับท่านที่ต้องการส่งค่าขนมนะคะ ส่งแทนคำขอบคุณว่าเป็นค่าครูหรืออะไรใด ๆ มีช่องทางด้านล่างนะคะสำหรับคนที่สอบถามเอาไว้ แม่หมอลงไว้ให้แล้วนะคะด้านล่างนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เราจะใช้ไพ่ลักกันก่อนนะคะทุกคน เพื่อจะดูสถานการณ์ความรักนะคะ แล้วเราค่อยใช้ไพ่ทาโรต์เปิดเพิ่มเติม ความรักของชาวตุล ลัคนาตุล ราศีตุลดูได้หมดเลยนะคะ เพราะแม่หมอได้ทำสมาธิไว้แล้ว คนที่เกิดเดือนตุลาคม ก็ดูได้เลย โอเค สถานการณ์ความรักของคุณเป็นยังไงคะตอนนี้ เดี๋ยวค่อยทำนายทีเดียวนะคะ ชาวตุล ชาวตุล คุณได้อะไร มุมส่วนตัว ต่างฝ่ายต่างมีมุมและความชอบในแบบของตัวเอง แต่ก็ใช้เวลาร่วมกันได้ มีมุมมีระยะที่พอดี ต่างเป็นตัวของตัวเองแต่อยู่ด้วยกันได้ เป็นเองเวลาอยู่ร่วมกันใช้เวลากับสิ่งที่เราที่เป็นเรา ตื่นแต่เช้าสัมผัสแสงแดดและเข้าไปเรียนรู้ในสิ่งที่ไม่เคยรู้บ้างนะคะ นี่มุมส่วนตัว มีเวลาส่วนตัวให้กันและกัน 79 มนต์ดำ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกล ไม่ได้ด้วยมนต์ก็เอาด้วยคาถา การใช้การบังคับทั้งทางตรงและทางอ้อม ใช้วิธีควบคุมอีกฝ่าย เล่นกับไฟก็ต้องย่อมได้ผลที่เกิดจากไฟ วิธีทางลัดมักมีค่าผ่านทางพิเศษเสมอ ของฟรีไม่มีในโลก การร้องขอเมื่อได้มาแล้วถึงเวลาก็ต้องใช้คืน เรารับได้หรือไม่ จงอยู่ในความไม่ประมาทและหลงผิด 89 ลืมไม่ลงภาวะที่พยายามเดินต่อแล้ว แต่ก็ยังมีความหลังฝังใจ รักฝังลึกยากถอดถอนมีความลับ ยังมีเรื่องฝังใจที่ยังเอาออกไม่ได้ ยังไม่ลืมรักเก่า มีความลับต่อกัน มีเรื่องทุกข์ใจที่อีกฝ่ายไม่รู้ จงยอมรับและรับรู้ความรู้สึกของตนในทุกห้วงอารมณ์ มีสติเท่าทัน เวลาจะเยียวยาแผลใจไม่ต้องรีบ ค่อยๆรักษา อยู่กับปัจจุบัน มีความสุขกับทุกวัน และมองเห็นความดีความงามของคนที่อยู่ข้างๆเรา สัมผัสรักด้วยรักแล้วบาดแผลจะหายไปในสักวัน สถานการณ์ความรักของคุณณตอนนี้ คุณน่าจะเป็นสายมู คุณมีความรักนะคะ ซึ่งเป็นความรักที่ค่อนข้างให้อิสระต่อกันนะ หรืออาจจะมีความชอบที่ไม่เหมือนกัน คู่ของคุณอาจจะชอบเล่นเกม เล่นคอมพิวเตอร์ หรือทำงานอะไรของเขา ส่วนคุณก็มาทำกิจกรรมอะไรบางอย่างของตัวคุณเองอะไรเงี้ย คือทั้งสองฝ่ายเนี่ยเป็นอะไรที่มีความชอบที่ไม่เหมือนกัน มีงานอดิเรกที่ไม่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็ต่างคนต่างอยู่ ต่างคนต่างทำกิจกรรมของตัวเองไปอะไรประมาณนี้นะ แล้วมันก็เลยทำให้คุณอาจจะคิดมาก แล้วอาจจะมูว่าแบบเขาไม่รักฉันหรือเปล่านะ ฉันจะต้องไปมูซะหน่อยละ ให้เขารักฉัน รักฉัน รักฉัน อะไรอย่างนี้ แต่ว่ามันมีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดน่ะ ที่ไม่ลืมแฟนเก่า ไม่ลืมความรักครั้งเก่า มีการเปรียบเทียบนะคะ ความรักครั้งเก่ากับความรักปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ย ลืมแฟนเก่าไม่ได้อะไรประมาณนี้ อาจจะเป็นเขาหรือคุณอาจจะสลับพลังงานกันได้นะ มันเลยทำให้เกิดการต้องมูนะ ว่าแบบให้รักฉัน รักฉัน รักฉัน ให้ลืมคนเก่า ลืมคนเก่า อะไรประมาณนี้ นี่ใช่พลังงานของคุณไหม ถ้าใช่เราไปดูกันต่อสถานการณ์นะคะในเดือนธันวาคมของชาวตุลจะเป็นยังไงคะ จะได้ไปท่องเที่ยวค่ะ ไม่ต้องมูแล้วนะคะ จะได้ไปท่องเที่ยว โอ้ย ได้เจอคนในอุดมคติ คนในสเปค ได้แต่งงานนะคะ จำใจจาก จำใจพราก ทั้งที่ไม่อยากจาก รักไร้เงื่อนไข รักบริสุทธิ์ รักเหมือนแม่ที่มีต่อลูก การไม่สนใจคู่ตัวเอง โอเค เดี๋ยวเราอ่านความหมายไพ่กันก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะมาตีความกันนะ ในเดือนธันวาคม 75 คุณได้ 75 การเรียนรู้การเดินทางหาประสบการณ์ในสถานที่ใหม่ๆ การได้เรียนรู้การได้เดินทางร่วมกัน ได้ไปท่องเที่ยวพักผ่อน เปลี่ยนบรรยากาศไปยังสถานที่ที่อากาศปลอดโปร่ง สถานที่ที่ไม่เคยไปเพื่อเรียนรู้ การใช้เวลาร่วมกันและแก้ปัญหาเฉพาะหน้า การมีความสุขร่วมกัน การได้ฝึกใช้จ่ายร่วมกัน เห็นกันและกันมากขึ้น 45 แฟนคลับ ความรักที่ชื่นชอบ ชื่นชม ไม่หวังอะไร ความทุ่มเทกายใจเวลาและเงิน ความรักความชอบที่ไขว่คว้าจริงๆไม่ได้ รักห่างๆแต่ตามติด ดวงโสด ความชื่นชอบหลงใหลในสิ่งที่ตัวเองไม่เดือดร้อน ไม่ทำให้ใครเดือดร้อน เป็นการรื่นรมในชีวิต ก็ทำเถิด ถ้าทำแล้วมีความสุข 43 สมรส รักอันมีสักขีพยาน รักที่เปิดเป็นทางการ เริ่มต้นฉากรักใหม่ ร่วมมือ ความยินดี ความรักที่เปิดเผย ผ่านการเห็นชอบ ต้องช่วยกัน ทำสิ่งใดที่เปิดเผย มีสักขีพยาน มีหลักฐาน ตรงไปตรงมา สามัคคีอุ้มชู ฝ่ายหนึ่งอุ้ม ฝ่ายหนึ่งกอด ขาดการร่วมแรงร่วมใจจะไม่สำเร็จ ยินดีหากทำได้ จงภูมิใจในสิ่งที่ท่านทำร่วมกัน 58 จองจำ จำใจจากด้วยเหตุผลของการกระทำ การไม่ได้อยู่ด้วยกันพร้อมหน้า ต่างที่ต่างถิ่น อยู่แยกกันไกลกัน ไม่อบอุ่น ไม่พร้อมหน้า ไม่มั่นคง เมื่อเกิดผลชะตาที่จะต้องยอมรับ ต้องพึงอดทนและรอเวลา ใช้เวลาปัจจุบันเพื่อการเตรียมพร้อม รอรับวันและโอกาสที่ดีกว่า อาจจะนานหน่อย แต่สักวันหนึ่งก็ต้องเป็นวันของเรา จงเตรียมพร้อมก่อนเวลาจะมาถึง 41 รักบริสุทธิ์ ความรักความผูกพันที่บริสุทธิ์ใจ รักใสๆ การให้ด้วยความบริสุทธิ์ใจ การให้และรับที่แสนบริสุทธิ์ การหวังดี การขอบคุณ การดูแลแม่เลี้ยงเดี่ยว การทำสิ่งเล็กๆด้วยใจบริสุทธิ์จากคนที่เรารักและรักเรานั่นเต็มหัวใจให้ผ่านพ้นกับทุกปัญหา เรื่องเล็กๆน้อยๆ เงินหาซื้อไม่ได้ รักให้ถูกทางแล้วท่านจะพบความสุข 59 ช้อนสี่เส้า ต่างก็มีเจ้าของ มีภาระของตน แต่บางจังหวะเวลาก็มาอย่างไม่เหมาะสม ไม่ค่อยได้ให้ความสัมพันธ์กับคู่ของตน หรือคู่ไม่ค่อยสนใจชินชา เริ่มวอกแวก การใส่ใจกันและกันไม่ได้หมายถึงการอยู่ด้วยกันเท่านั้น แต่ยังหมายถึงการแสดงออกทางกายวาจาใจ ระวังคนของเราจะไปสนใจคนอื่น โอเค น่าจะเกิดเหตุการณ์ในเดือนธันวาคมนี้นะคะ น่าจะเป็นคนที่คุณรักนะคะในเดือนธันวาคม อาจจะพาคุณไปท่องเที่ยว อาจจะพาคุณไปท่องเที่ยวที่ใดๆอะไรอย่างงี้ ปีใหม่อะไรอย่างงี้นะ คุณและคนรักอาจจะได้ไปท่องเที่ยวกัน ซึ่งคนรักของคุณนั้นเป็นคนรักในอุดมคติ เป็นแบบสเปคคุณเลยอะไรอย่างเงี้ย ว่าแบบเหมือนไอดอลแบบฉันชอบเขาอะไรอย่างงี้เลยนะคะ แล้วอาจจะมีการเซอร์ไพรส์ขอแต่งงานนะคะเนี่ยในเดือนธันวาคมนะ หรือคนคนนี้เขาก็อาจจะเป็นคนที่คุณเลือกนะคะที่จะแต่งงานด้วย หรือเขาก็เลือกคุณที่จะแต่งงานด้วยอะไรอย่างงี้นะคะ แต่ว่าบางช่วงเวลาอาจจะมีการที่จะต้อง separate พลัดพรากจากกันด้วยเหตุที่ด้วยความจำเป็นอะไรก็ว่าไปนะคะ ทั้งที่แบบคุณไม่อยากจะจากเลย แต่ว่านะ คุณก็อาจจะต้องเศร้าเสียใจอะไรประมาณนี้นะคะ แต่ครอบครัวของคุณ คุณสามารถคุยกับแม่ของคุณ ซึ่งแม่คือรักอันบริสุทธิ์และเข้าใจคุณทุกอย่าง แม่เป็นที่พึ่งของคุณ มีอะไรคุณก็จะปรึกษาแม่อะไรประมาณนี้นะ หรืออาจจะเป็นความรักบริสุทธิ์รักไร้เงื่อนไขที่คุณมีให้กันก็ได้ รักไร้เงื่อนไขอะไรประมาณนี้ แต่ก็มีไพ่เตือนนะคะ บอกว่า อาจจะเป็นพลังงานคุณหรือเขาสลับกันก็ได้ ว่ามีฝ่ายหนึ่งฝ่ายใดนะคะ ไม่ค่อยสนใจคู่ของตัวเองนะ มันก็เลยอาจจะทำให้ มีการน้อยอกน้อยใจนะคะ แล้วก็อาจจะทำให้มีการประชดประชัน หรืออาจจะทำให้เกิดการที่แบบ ไปสนใจคนอื่นได้ เมื่อคุณมีเวลา คุณควรใช้เวลาที่อยู่ด้วยกันนะคะให้ดี ดูแลรักเอาใจใส่กันให้ดีนะ เพราะถ้าคุณมีเวลาอยู่ด้วยกัน ซึ่งมันเป็นเวลาของคุณ แล้วคุณไม่รักไม่ดูแลเอาใจใส่กัน ณ วันหนึ่งถ้าเกิดว่าเขาไปสนใจคนอื่น ไปมีคนอื่น เวลามันก็ย้อนกลับมาแก้ไขอะไรไม่ได้นะคะ เดี๋ยวเราใช้ไพ่ ทาโรต์นะคะ เปิดเพิ่มให้ชาว กันนะ ไม่ใช่ชาวกัน ชาวตุลนะ ขออนุญาตกรีดไพ่ แต่มันมีคนหนึ่งที่ยังลืมแฟนเก่าไม่ได้นะคะ อาจจะเป็นพลังงานของใคร The Fool เหมือนไพ่ราศีกันเมื่อกี้เลย เขาอยากให้คุณกลับมารักตัวเอง กลับมาเห็นคุณค่าในตัวเองนะคะ แล้วก็ลดละเลิกอัตตานะคะ เลิกยึดติด เลิกโฟกัสเรื่อง ใดๆในอดีต มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว ความรักเก่า คนรักเก่า มันเป็นสิ่งที่ผ่านมาแล้ว คุณควรจะให้ความสัมพันธ์กับคนที่อยู่ปัจจุบันของคุณนะคะ ที่อยู่ในความสัมพันธ์ในปัจจุบันของคุณ ควรให้ความเอาใจใส่เขา ไม่ใช่ไปคิดถึงแต่แฟนเก่า คนรักเก่า นะคะ ไม่เช่นนั้นแฟนของคุณก็ อาจจะปันใจวอกแวกไปหาคนอื่นได้นะ รักในอดีตมันผ่านแล้ว มันจะทำให้รักในปัจจุบันพังนะ ถ้าคุณยังไม่เลิกคิดถึงอดีต อดีตมันผ่านไปแล้วนะคะ เราขอให้คุณอยู่กับปัจจุบันขณะแบบ The Fool นะคะ เด็กเหรียญ เด็กเหรียญนะคะ เด็กเหรียญ คุณจะต้องนิ่งนะคะ คุณจะต้องนิ่ง คุณจะต้องนิ่งนะคะ ต้องเป็นคนที่นิ่งและใจเย็นมากขึ้นนะคะ 9ถ้วย ในความรักความสัมพันธ์มีคนหนึ่งที่ดูจะ มีเสน่ห์เป็นที่หมายปองของคนหลายคน แต่ว่ายังไงเขาก็เลือกคุณ เขารักคุณ King of Pentacles คนคนนั้นค่อนข้างมีฐานะนะคะ น่าอายุประมาณ 35 อัพนะคะ เพราะเป็น King เหรียญ นะคะ Strength คุณเป็นที่รักนะคะ คุณเป็นที่รัก คุณเอาชนะใจหมีขาวขั้วโลกได้ นะคะ Chariot Chariot คู่ครองคนรักของคุณนะคะ เขาน่าจะเป็นคนที่อยู่ไกลบ้านเกิดเมืองนอน ต่างชาติต่างภาษาหรือต่างศาสนา หรืออยู่ต่างประเทศ The Sun ความรักของคุณจะสุขสมหวังนะคะ สำเร็จสุขสมหวังอุดมสมบูรณ์ หนึ่งถ้วย เขารักคุณ เขารักคุณนะคะ ถึงแม้เขาจะมีบุคลิกสองบุคลิกนะคะ เขาดูนิ่งๆ ดูเป็นคิงเหรียญ แต่ในใจเขาค่อนข้างจะขี้หึง ขี้หวงอยู่นะ คนนี้ อุ๊ย ห้าถ้วย ห้าถ้วย จะมีการตัดจบความสัมพันธ์ แล้วได้เริ่มต้นใหม่ 10เหรียญ จะมีการตัดจบความรักที่เป็น toxic นะคะ แล้วคุณจะได้เริ่มต้นใหม่ เป็นความสัมพันธ์10เหรียญ ถ้าพี่ๆเพื่อนๆมีความสัมพันธ์ที่เป็น toxic relationship นะ หรือถ้าพี่เพื่อนๆไม่ลืมแฟนเก่า ยังคงให้ความสำคัญกับแฟนเก่าจนแฟนใหม่น้อยใจเนี่ย มันอาจจะมีการเลิกราหย่าร้างได้นะ แต่ก็ไม่ต้องห่วงนะคะ สุดท้ายแล้วคุณก็จะได้คู่ครองคนรักที่แบบเป็นครอบครัวนะคะ เป็นแบบ10เหรียญเลย ถึงแม้จะไม่ค่อยรักกันเท่าไหร่ แต่ก็ทำให้คุณร่ำรวยมั่งคั่งร่ำรวยสบายไปทั้งชาติอะไรอย่างนี้นะ10เหรียญ ไพ่พันตาแนะนำอะไรเอ่ย เดียวดาย อุ๊ย ไพ่อยากออก หยุด ไพ่บอกว่าให้หยุดนะคะ ไพ่บอกว่าให้หยุด หยุดอะไรอะ เดียวดาย อุบัติเหตุ ระวังอุบัติเหตุนะคะ ช่วงปีใหม่ ขับรถขับรานะคะ คุณไสย มีการเล่นของเล่นคุณไสยเหรอคะเนี่ย ความรักความสัมพันธ์นี่ไง มีคนเล่นของ คุณเล่นของเหรอ คุณไปทำคุณไสย คุณเล่นของเหรอคะ พี่เป็นเพื่อน พี่เป็นเพื่อนชาวตุล ออกมาตอบหน่อยสิคะ หลักฐาน คุณหาหลักฐานอะไร ความรักของคุณดูสับสนวุ่นวาย คุณอยากได้ความยุติธรรม โอเค อีกใบหนึ่งค่ะ ใบสุดท้ายแล้วนะ โอเค ฉันโอเค โอเคนะ คือ คุณเดียวดาย ความรักของคุณมันทำให้คุณรู้สึกเดียวดาย มีก็เหมือนไม่มี คุณอาจจะอยู่ไกลกันน่ะ คุณอยากจะหยุดความสัมพันธ์ นะ มันทำให้คุณเจ็บในความรักครั้งนี้ ในตอนแรกคุณก็ไปทำมูเป็นสายมู คุณก็อยากให้ความรักครั้งนี้มันสมหวัง ใครว่ามีหมอเด็ดๆที่ไหนคุณก็ไป คุณก็ดูดวง คุณก็ดูทุกวันเลยอะไรเงี้ยว่าความรักของคุณจะเป็นยังไง แล้ว คุณก็พยายามหาหลักฐานทุกอย่างเลยในความรักความสัมพันธ์ คุณจ้องจับผิด คุณอยากได้รับความยุติธรรม แต่ถึงแม้ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นก็ตาม คุณก็โอเค จบแบบนี้เหรอ เอาเป็นว่า ไพ่อยากแนะนำให้คุณนะ ดูแลตัวเอง รักตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเกิดเหตุการณ์อะไรขึ้นมานะ ในเดือนธันวาคมนะคะ คุณก็ยังจะโอเคนะคะ ให้ไว้วางใจในจักรวาลนะ แต่สิ่งสำคัญเลย มันจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งนั่นแหละที่ยังไม่ลืมรักครั้งเก่า มันเลยนำมาซึ่งความทุกข์ใจ แล้วคุณก็เป็นคู่รักที่แบบแตกต่างกัน ไม่ค่อยเหมือนกัน ชอบอะไรไม่เหมือนกัน มันก็เลยมีปัญหาหลายๆเรื่องนะคะ แล้วก็ไม่ค่อย คู่รักไม่ค่อยให้ความสนใจ คู่รักก็ห่างไกลกัน นู่นนี่นั่น แล้วคุณก็ฝัน คุณฝันอยากจะแต่งงาน ฝันอยากจะใช้ชีวิตคู่ ฝันอยากจะไปเที่ยวด้วยกัน อะไรอย่างเงี้ย แต่สุดท้ายแล้วนะคะ ไพ่ก็อยากจะบอกว่ามันอยู่ที่พลังงานของคุณนะ ถ้าคุณมีพลังงานที่ดี ความรักความสัมพันธ์คุณก็จะสดใสเหมือนกับเดอะซัน แต่ถ้าคุณมีพลังงานที่ลบๆนะคะ การเล่นคุณไสย การทำมูสายมูมันก็เป็นพลังงานลบๆอย่างหนึ่ง มันก็อาจจะทำให้ความรักของคุณมีความยากลำบากนะ มีการผิดใจกัน ไม่ลงรอยกัน การส่งพลังงานลบๆให้กัน มันทำให้ความสัมพันธ์ บั่นทอนความสัมพันธ์ ทำให้ความสัมพันธ์ไม่มีความสุขนะ มันก็ยากที่จะเดินต่อ ถึงแม้เขาจะเป็นคู่แท้ของคุณ ถ้ามันมีพลังงานลบๆให้กัน มันก็ไปต่อไม่ได้ คู่แท้ก็ไม่อยู่นะคะ ในเมื่อคุณเป็นคู่กรรมให้เขา เขาเป็นคู่แท้ให้คุณ พลังงานไม่ตรงกัน จักรวาลก็จะพาแยกกัน ฉะนั้นสิ่งที่คุณทำได้ดีที่สุดคือ คุณจะต้องมีพลังงานบวกๆทุกสถานการณ์เลย แล้วคุณจะได้ในสิ่งที่คุณอยากได้ คุณจะได้แต่งงาน คุณจะได้ไปเที่ยวกับแฟน คุณจะได้อยู่กับแฟนนะคะ จะรักและสมหวังเลย คุณจะได้รับทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณอยากได้ ขอแค่คุณมีพลังงานบวกๆไว้นะ โอเคนะคะ สำหรับชาวตุล เดี๋ยวปิดคลิปแค่นี้นะคะ